ให้หนี
มีนา
ดีเข้ามาดีเข้ามา
มีนา
สิบโมงสู่กับบ้า
ฟันเลข
ข้าก็ไอ้ตัวนะ
อันยังแฮม
มาเจ้ามาเจ้าหน่อ
ฟันเลขฟันถูก
ฝันเลขบรรทุก
นะ
เลิกเก็บ
ฟันถูกฟันเลข
มีนา
ไปบวช
บอกพ่อไอ้ตัวแม่บอกเลข
ฟันลูกฟันเลขฮือ
เลขอะไรยัง
รวยรวย
เลขยัง
ลอยลอยเหี่ยนะ
เลขอะไรยังอ้อ
สาธุ
เลขยังกระต้องใจฮือน้องมีนานะ
เลขยังว่ามา
เลขยังว่ามาเลยกันนี่
มีนากับบอกมากะเลขยังมีนากับบอกมากะ
ถ้ามากินมาได้กับปอกับเมีย
เลข ยัง
ชาติเนาะ
บอกมาเดี๋ยวนี้
รางวัลรางวัลที่หนึ่งมีนาบอกมาเลยเลขหยัง
นะเพ่มามัดมือเพ่บอกเลข
รางวัลเลขไหน
เออรางวัลเลข
เลขอะไรยังวะ
เลขยัง
ว่าเอามากะ
นะ
แข็งมันก็ต้อง
มีนากับบอกว่าเลขหยัง
ไอ้หมดละ
เย็นก็ลง
เอามาดูยายอ้อนเรา
เพ่มามัด